สวัสดีครับแฟนๆ What Car Thailand ทุกท่าน ผมประกาศสิทธิ์ครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมเรามาอยู่กับรถยนต์รุ่นใหม่ของค่าย MG ตัวนี้เป็นรถยนต์ MG รุ่นใหม่ที่เรียกว่า VS HEV เป็นรถยนต์ไฮบริดนะครับท่านผู้ชม เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ เมื่อทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะให้กำลังแรงม้าเนี่ยรวมได้ถึง 177 แรงม้าด้วยกัน แบตเตอรี่ของเขานะครับใช้ลิเธียมไอออน แต่ขนาดประจุแบตเตอรี่นั้นเขาเก็บไว้ก่อนครับท่านผู้ชม เอาไว้เปิดในวันเปิดตัว ส่วนตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์รหัส VTI Tech ก็เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูกันอีกทีครับว่าเครื่องยนต์ของเขาจะตอบสนองได้ดีไหมในการขับขี่ในการทดลองขับในช่วงหน้านะครับ วันนี้เรามาดูกันที่รูปลักษณ์ภายนอกและภายในก่อนนะครับท่านผู้ชม จากที่ผมเห็นนะตัวนี้ถือว่า ออกแบบมาเนี่ยได้ล้ำสมัยทีเดียวครับ เขาใช้แพลตฟอร์มเดียวกับตัว MG ZS นะ body ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดเลย แต่ดีไซน์เนี่ยเปลี่ยนทั้งภายนอกและภายใน เรามาดูกันที่กระจังหน้าครับเนี่ยออกแบบเส้นสายนะเหมือนรถไฟฟ้าเลยครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตัว ช่องระบายอากาศนะ ตัวนี้มันแทบจะมองไม่เห็นเลย มันแทบจะปิดไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมออกแบบของเขาเนี่ยที่เรียกว่า Electrified Matrix Grille Design ตัวนี้นะครับ ก็รถยนต์ยุโรป แล้วก็รถยนต์หลาย ๆ ค่ายที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า หรือว่ารถยนต์ไฮบริดของเขาเนี่ย ก็จะออกแบบแนวนี้หมดแหละ อันนี้ผมคิดว่าสวยนะเนี่ยนะครับท่านผู้ชมรับกับเส้นที่เป็นสีฟ้า ชัดเจนครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะ ก็เห็นไกลๆก็รู้แล้วว่าเป็นรถยนต์ไฮบริดจากค่าย MG ผมชอบนะครับจากกระจังหน้าของเขาเนี่ย คือใช้พื้นฐานของ ZS แต่มีการออกแบบที่มองแล้วเนี่ย มันไม่เหมือน ZS เลย เรียกว่าเป็นดีไซน์ที่ลงตัวมากสำหรับรถไฮบริด VS HEV คันนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะแล้วเราดูตรงนี้ครับ เป็นกล้อง มองด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นกล้องมองรอบคันเนี่ยเขาซ่อนได้เนียนมากนะครับ ตัวนี้ โลโก้ MG ขนาดใหญ่บนฝากระโปรงนะครับ ไฟของเขาเป็นไฟ LED นะ ตัวนี้เป็นไฟเปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็ที่เราเห็นนะครับ เส้น daytime running เนี่ย ค่อนข้างที่จะชัดเจนทีเดียวครับ โคมของเขาเนี่ยเป็นสีดำนะ เป็นแบบ 3D ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าตัวนี้ออกแบบมาได้รับ แล้วก็ลงตัวกับดีไซน์กระจังด้านหน้า ส่วนด้านล่างของเขาเนี่ยนะครับ ที่ถ้าเรามองกันนะว่ารุ่นของ ZS เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของไฟตัดหมอก แต่ตัวนี้เขาทำดีไซน์ออกมาให้รับกับตัวชายกันชนด้านหน้า ได้เหมาะสมลงตัว ส่วนล้อของเขานะครับมีการออกแบบดีไซน์ใหม่ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเป็น Aero Wheel Cover นะครับที่มันมีเรื่องของการช่วยระบายอากาศ Aerodynamic เนี่ยระบายแล้วก็มีดิสเบรกขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ด้านในนะครับอันนี้เป็นแบบตันๆนะ เป็นสีดำเงาสลับกับตัวโครเมียมตัวนี้ผมว่าดีเพราะว่ามันออกแบบมาใหม่ไม่เหมือนกับรถที่เป็นรุ่นอื่นๆของ MG นะครับออกแบบเฉพาะตัวลงตัวกับดีไซน์ ทั้งคันครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับตัวนี้เป็นรถยนต์ที่เป็น two-tone คือตัว body เขาเนี่ยเป็นสีขาวมุกแล้วก็ตัวหลังคาเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับตัวนี้เป็นหลังคา panoramic sunroof นะเป็นตัวท็อปสุดมาพร้อมกับราวหลังคาสีโครเมียมผมคิดว่าตัวนี้เขาออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะลงตัวสวยงาม ทีเดียวเลยนะครับตั้งแต่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยมันโดดเด่นมากเลยถ้าเราติดฟิล์มดำนะโอ้โหรถนี่ กับดีไซน์ด้านหน้ารับเหมือนรถไฟฟ้าเลยท่านผู้ชม กระจกมองข้างสีดำเหมือนกันแล้วก็มีตัวไฟเลี้ยวนะครับซ่อนมากับกระจกมองข้างมีกล้องมองรอบคันนะครับทั้งซ้ายและขวา มือจับ แบบโครเมียมนะครับสีเดียวกับตัวรถแต่ด้านบนเนี่ยเป็นโครเมียมเป็น มือจับ เปิดปิด ล็อกแบบอัตโนมัตินะครับถ้าเรามี เรื่องของ รีโมทมาเราก็สามารถปลดล็อก กับล็อกรถได้นะครับชายด้านล่างของเขาเนี่ยครับท่านผู้ชมจะเป็นสีดำ อันนี้ก็คือตัวเรื่องของบังโคลนบังกรวดต่างๆนะครับถือว่าออกแบบมาเนี่ย เหมาะสมทีเดียวครับกับการใช้งานตัดกับโครเมียมสีด้านเรามาดูกันที่ ด้านท้ายกันบ้างครับตัวนี้เป็นดิสเบรก4ล้อนะสำหรับตัวท็อป ล้อและยางของเขานะครับขนาด 215 55 R17 ด้านท้าย นี่ ด้านท้ายเนี่ยถ้าท่านผู้ชมเห็นไกลๆนะอาจจะเหมือน MG ZS แต่จริงๆแล้วตัวนี้เป็น VS HEV นะ ไฟ LED แบบ3มิติ อันเนี้ยสวยลงตัว แล้วก็มีไฟ เบรก ที่มีเขาเรียกว่าแสงของตัว LED เนี่ยไม่ได้ออกมาเต็มๆแต่มันมีการสะท้อนอยู่ข้างในทำให้เห็นแสงแบบเต็มรำนะครับ ด้านท้ายมีไฟเบรกดวงที่3มาให้นะครับแล้วก็มีเสาอากาศแบบครีบฉลามมีที่ปัดน้ำฝนมาให้โลโก้ MG ขนาดใหญ่ตัวนี้ออกแบบสวยดี ผมชอบนะเนี่ยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตัวนี้เป็นฝาเปิดประตูนะครับนี่ นะครับท่านผู้ชม เปิดได้ เฮ้ยโอเคทีเดียวครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นไฟฟ้านะตัวนี้ก็เหมาะสมกับการใช้งานดีครับ มีโลโก้ VS HEV iSmart มาให้นะครับ มี ในเรื่องของระบบเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดนะครับ ด้านหลังเนี่ย3จุดด้วยกัน แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้เป็น 360 องศา ชายกันชนด้านล่างนะครับ ออกแบบค่อนข้างดีทีเดียวตัวนี้เขาเก็บท่อนะ ไม่เห็นท่อ ก็ดีมันเหมือนรถไฟฟ้าเลยครับท่านผู้ชมตัวนี้เล่นเส้นสายโครเมียมสลับกับดำเงา ถือว่าลงตัวกับตัวไฟ กับตัวสะท้อนแสงทับทิมตัวนี้ มันตัดรับกันดีกับสีขาว ตัวนี้ผมว่าลงตัวนะแต่สีอื่นเดี๋ยวต้องไปชมกันอีกทีนะครับ ด้านในนะครับของตัว VS HEV ตัวนี้เขาออกแบบมาใหม่ หมดนะครับท่านผู้ชม เข้ามาเนี่ยมันว้าวเลย มันไม่ใช่รถไฮบริดอะท่านผู้ชมมันเป็นรถไฟฟ้าไปแล้วนะครับ นี่เลยครับ จอกลางของเขานี่มาแบบมาจอคู่เลยนะอันนี้เหมือนเบนซ์เลยนะครับท่านผู้ชมในรุ่นพวก A-Class อะไรอย่างนี้ ขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจอมาตรวัดตรงนี้เป็น 12.3 นิ้วนะท่านผู้ชม เป็น Full LED ตัวนี้เห็นได้ชัดเจนเลยครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบของ Infotainment ต่างๆนะฮะท่านผู้ชมที่เห็นเนี่ย 12.3 นิ้วเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในเว็บไซต์นะครับท่านผู้ชม พวงมาลัยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เรียกได้ว่าโอเคเลยครับท่านผู้ชมเป็นพวงมาลัย multifunction นะ ใครที่ใช้ MG อยู่แล้วเนี่ยทรงดีไซน์เขายังเหมือนเดิมครับ ก็คือมีปุ่มควบคุม control ต่างๆ ในเรื่องของการขับขี่กับเรื่องของระบบควบคุม Infotainment ส่วนตัวนี้เป็นแบบ Touch Screen นะท่านผู้ชมเนี่ยจอขนาดใหญ่นะครับแบบ Full HD นะตัวนี้ถือว่าชัดทีเดียวครับ ออกแบบมาได้ลงตัว ส่วนตัวนี้เป็นปุ่มนะระบบสัมผัสเนี่ยท่านผู้ชม กดเนี่ยให้สัมผัสที่มันลื่นมัน smooth เนี่ยนะครับท่านผู้ชม กดให้ดูนะครับ เร่งแอร์เบาแอร์นะครับนี้เฮ้ยถือว่าตอบสนองได้ดีนะ ส่วนช่องแอร์ครับมีสีฟ้านี่ ที่บอกว่าตัวนี้เป็นรถไฮบริดแล้วก็ตัวแดชบอร์ดต่างๆเนี่ยเขาออกมาเป็นแบบ 2 ชั้นตัวนี้นะครับที่เป็นคันเกียร์เนี่ยออกแบบใหม่ทั้งหมดเลย มีในเรื่องของ Wireless Charge มาให้นะครับท่านผู้ชมคันเกียร์ของเขาเนี่ย จับเนี่ยให้สัมผัส มันไม่ใช่รถไฮบริดนะมันเป็นรถไฟฟ้าแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ครับ auto brake hold โหมดการขับขี่ต่างๆมี 3 โหมดนะเป็นแบบ Eco Sport Comfort ตัวนี้มีมาให้ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมมีที่วางแก้วน้ำมาให้เบาะของเขาเป็นแบบ two-tone นะภายในก็ออกเป็นแบบ two-tone เพราะสีข้างนอกเนี่ยเป็นแบบ two-tone ถ้าเป็นสีเดียวกันข้างในเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเช่นเดียวกันครับ ส่วนตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยด้านบนมีอะไรมาให้ มีที่บังแดดมีกระจกมาให้นะครับทั้งสองฝั่งแต่ไม่มีไฟนะตัวนี้เป็นกระจกตัดแสงนะครับท่านผู้ชมอันนี้ดีชอบให้มาครบ มีหลังคา panoramic sunroof นี่เปิดมาให้สั่งการด้วยเสียงได้นะตัวนี้สำหรับ MG นะครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมปิดเนี่ยปิดโดยสัมผัสเดียวนะแล้วก็จะมีม่านอีกทีนะครับถ้าเกิดว่าเราร้อนเราก็ปิดม่านบังแสงอีกทีได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราตามไปชมกันที่ด้านท้ายครับว่าการออกแบบตกแต่งเขาเป็นยังไงนั่งสบายแค่ไหนตามผมมาเลยครับ เมื่อผมเข้ามานั่งที่ด้านท้ายนะครับท่านผู้ชมสิ่งแรกเลย ก็คือปกติเนี่ย MG ZS ของเขาเนี่ยมีการออกแบบดีไซน์ในเรื่องขององศาในเรื่องของตำแหน่งการนั่งเนี่ยดีอยู่แล้วครับตัวเนี้ยถือว่าให้สัมผัสที่ดีครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีทูโทนที่ใช้กับเบาะนะครับอันนี้เป็นเบาะแบบหนัง PVC นะท่านผู้ชมเนี่ย ก็ถือว่ารักษาง่ายครับสะอาดผมนั่ง180นะท่านผู้ชมผมนั่งแบบสบายๆถือว่า สบายทีเดียวครับเนี่ยตัวหมอนรองคอเนี่ยรับกระชับกับคอพอดีครับไม่แข็งไม่นิ่มจนเกินไปแล้วก็ส่วนตัวต้นขาเนี่ยมันไม่ได้สบายมากนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ ให้ สัมผัสที่รู้สึก ดีแต่ต้องลองนั่งไกลๆดูนะครับตัวนี้มีช่องแอร์ด้านหลังมาให้ครับมีพอร์ตเสียบ USB-A มาให้ 1 จุด นะ ส่วน แผงประตูนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปแข็งนะแล้วก็มีมือจับประตูแบบโครเมียม แล้วก็ตัวมือจับเปิดเนี่ยเป็นแบบหุ้มหนังแบบ soft touch ส่วนกระจกนะครับเป็นออโต้ทั้งหมด4บานนะ เนี่ยกดลงออโต้นะครับแต่กดขึ้นเราต้อง ใช้กดเองมีมือจับมาให้หลังคาเขาใช้เป็นผ้าบุแบบสีสว่างสลับกับตัวแผงประตูดำก็ดูมีมิติดีอันนี้ ผมชอบดีแล้วก็มีเข็มขัดนิรภัยนะครับมาให้3ตำแหน่งมีที่ล็อกเบาะเด็กมาให้ทั้ง2ตำแหน่ง ตัวนี้ถือว่ามาครบ โอเคครับภาพรวมก็ถือว่า MG VS HEV ตัวนี้ สัมผัสแรกนะครับสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยเรื่องของดีไซน์รูปลักษณ์ภายนอกอันนี้เยี่ยมเหมือนรถไฟฟ้ามันไม่ใช่รถไฮบริดข้างใน ถือว่าดีข้างในเรียกได้ว่าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดมีการออกแบบเนี่ยจอด้านหน้าเนี่ยใหญ่มาก 12.3 นิ้วกับ
คุณไม่เข้าใจ
12.3นิ้ว
คุณสามารถกดปุ่มพูดเพื่อลองใหม่อีกครั้ง
อันเนี้ย เรียกได้ว่า อันนี้นะมันเป็นสั่งการด้วยเสียงขอรับสั่งการด้วยเสียงมันก็จะมีระบบที่ detect เสียงเป็นปกตินะครับสำหรับ MG ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับท่านผู้ชมสามารถไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปสั้นๆมาให้ท่านผู้ชมดูกันด้วยแล้วไปรอชมกันในคลิป First Drive อีกครั้งครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ